สวัสดีนะครับนักเรียนนะวันนี้เรามาพบกันในวิชาประวัติศาสตร์ชั้นมัธยมศึกษาปีที่หนึ่งนะครับมาถึงหน่วยการเรียนรู้ที่สองนะครับก็คือหน่วยของวิธีการทางประวัติศาสตร์นั่นเองนะครับพบกันในช่วงสถานการณ์โควิดแบบนี้นะครับพบกันผ่านหน้าจอไปก่อนนะครับอ่ะหวังว่าสถานการณ์คงจะดีขึ้นในเร็ววันนะครับรักษาเนื้อรักษาตัวให้ดีนะครับปลอดภัยจากโควิดทุกคนนะครับอ่ะเรามาพูดถึงนะครับเนื้อหาในหน่วยที่สองกันนะครับเนื้อหาในหน่วยนี้จะกล่าวถึงวิธีการทางประวัติศาสตร์นะครับ อ่ะ การศึกษาเรื่องราว ทางประวัติศาสตร์หรือเรื่องราวที่มันผ่านมาในอดีตนั้นนะครับ มันจำเป็นอย่างมากเลยที่ต้องมีการสืบค้นความจริงอย่างเป็นระบบ แล้วก็เป็นขั้นเป็นตอนนะครับ ไอการสืบค้นความจริงที่เป็นระบบแล้วก็เป็นขั้นเป็นตอนนี้นะครับเราเรียกว่าวิธีการทางประวัติศาสตร์นั่นเองนะครับเพื่อให้เราได้ข้อมูลที่ถูกต้องแล้วก็ตรงกับความเป็นจริงมากที่สุด นะครับ การเรียนรู้ นะวิธีการทางประวัติศาสตร์นั้น จะทำให้เรารู้จัก การสืบค้นเรื่องราวที่เราสนใจด้วยตนเองแล้วก็อาศัยหลักฐานที่เกี่ยวข้องนะเป็นคนรู้จักคิดอย่างมีเหตุผลนะครับแล้วก็รู้เท่าทันข้อมูลในยุคโลกาภิวัตน์ซึ่งในปัจจุบันนี้ก็มี ข้อมูลมากมายนะที่เราเข้าไปเกี่ยวข้องซึ่งเราก็ต้องใช้ วิจารณญาณในการเชื่อถือตัดสินใจกับข้อมูลเหล่านั้นเป็นต้นนะครับอ้าวกลับมาดูนะครับวิชาประวัติศาสตร์กันต่อนะครับเรื่องของความหมายและความสำคัญของ นะประวัติศาสตร์นะความหมายและความสำคัญของประวัติศาสตร์ นะฮะอ่ะมาดูความหมายกันก่อนนะฮะความหมายของคำว่าประวัติศาสตร์คืออะไรประวัติศาสตร์นั้นเป็นการศึกษาเรื่องราวนะครับหรือประสบการณ์ของมนุษย์ ในอดีต ในอดีตแสดงว่ามันต้องผ่านมาแล้วศึกษาจากไหนศึกษาจากหลักฐานที่มีการจดบันทึก ไว้เป็นหลักฐานนะครับเป็นลายลักษณ์อักษร นะและก็หลักฐานที่เป็นประเภทคำบอกเล่าก็เช่นตำนานนะนิทานพื้นบ้านนะรวมไปถึงวัตถุประยประจักษ์พยานต่างๆอีกด้วยนะครับโดยอาศัยหลักฐานเหล่านี้นะครับวิเคราะห์นะตีความเพื่อสร้างเรื่องราวทางประวัติศาสตร์ที่มันเชื่อมโยงกันนะครับเรื่องราวหรือประสบการณ์ของมนุษย์ นะครับครอบคลุมทุกเรื่อง นะฮะทุกด้านที่มนุษย์ได้ทำได้คิด ได้สร้างสรรค์ขึ้นมานะรวมไปถึงในด้านของการเมืองการปกครองนะด้านเศรษฐกิจด้านสังคมศิลปะวัฒนธรรมต่างๆนะเกี่ยวข้องกับทุกชนชั้นของคนในสังคมนะทุกเพศทุกวัยนะครับเกิดความรู้ความเข้าใจเกี่ยวกับเรื่องราวประสบการณ์ของมนุษย์ในอดีตได้อย่างถูกต้องและก็ชัดเจน นะครับอ่ะ มนุษย์นั้นรู้จักคิดค้นตัวอักษรนะครับหรือว่าตัวหนังสือที่เราเรียกกันนี่แหละนะขึ้นมาจดบันทึกเหตุการณ์เรื่องราวต่างๆนะครับ นะในชีวิตประจำวันนะครับเราเรียกยุคสมัยนั้นว่าสมัยประวัติศาสตร์นะครับสมัยประวัติศาสตร์ก็คือสมัยที่มนุษย์รู้จักการใช้ตัวอักษรในการบันทึกเรื่องราวต่างๆนะครับถ้าก่อนนั้นก่อนมนุษย์จะมีตัวอักษรใช้เราเรียกว่าสมัยก่อนประวัติศาสตร์นะยังจำกันได้เนาะนะครับ เอ่อมนุษย์รู้จักคิดค้นตัวอักษรนะครับนานมาแล้วนะฮะ ห้าถึงหกพัน ปีล่วงมาแล้วนะครับอ่าล่วงมาแล้วนะฮะแล้วก็ เอ่อเรายังพบว่า นะครับมนุษย์นะรู้จักประดิษฐ์ตัวอักษรนะเราเรียกว่าอักษรลิ่มหรืออักษร คูนิฟอร์มนะฮะอักษรลิ่มหรืออักษรคูนิฟอร์มจะมีลักษณะหน้าตาเป็นแบบในภาพเลยนะครับนะเป็นอักษรภาพนะเป็นอักษรภาพนะอักษร อักษรคูนิฟอร์มนะครับหรืออักษรลิ่มเป็นอักษรที่ชาวซูเมเรียประดิษฐ์ขึ้นเมื่อราว สามพันห้าร้อย ปีก่อนคริสตกาลโอ้ก่อนพระเยซูก่อนมีพระเยซูตั้ง สามพันห้าร้อย ปีนะอักษรลิ่มจะเป็นอักษรที่ถูกขีดเขียนบนแผ่นดินเหนียวนะครับนักเรียนนะ อ่ะ ต่อมาคำว่าประวัติศาสตร์เนี่ยก็ มีภาษาอังกฤษเหมือนกันนะมาจากคำว่า history นะครับซึ่งเป็นรากศัพท์เดิมจากภาษากรีกนะรากศัพท์เดิมมาจากภาษากรีกนั่นเองนะฮะ อ่ะ เอ่อความแตกต่าง ของการศึกษาประวัติศาสตร์และก็โบราณคดีนะครับนักเรียนนะ เอ่อการศึกษาเรื่องราวหรือประสบการณ์ของมนุษย์นะครับมีมากมายนะครับนักประวัติศาสตร์ไม่ได้ใช้หลักฐานที่เป็นลายลักษณ์อักษรอย่างเดียวเพราะว่าหลักฐานที่เป็นลายลักษณ์อักษรนั้นไม่เพียงพอต่อการศึกษานะครับเพราะว่า บางทีมนุษย์ก็ไม่ได้จดเรื่องราวที่เกิดขึ้นทั้งหมดไว้นะครับ อ่าแล้วบันทึกเหล่านั้นก็อาจจะชำรุดสูญหายถูกทำลายไปก็มีดังนั้นนักประวัติศาสตร์ก็จึงต้องอาศัยหลักฐานด้านอื่นๆมาประกอบด้วยนะครับก็เช่นโบราณวัตถุนะโบราณสถานศิลปะวัตถุภาพวาดเครื่องประดับก็ดีเครื่องแต่งกายก็ดีนะครับนอกเอ่ เหตุนี้เองนะครับ นักประวัติศาสตร์จึงต้องอาศัย พึ่งพาความรู้จากนักโบราณคดีอีกด้วยนะครับซึ่งนักโบราณคดีนั้นก็เป็นผู้ที่ศึกษาเกี่ยวกับ เรื่องราวของมนุษย์ในอดีตนั่นเองนะฮะเรามาดูความแตกต่างของการศึกษาประวัติศาสตร์กับโบราณคดีกันว่ามีความแตกต่างมีความเหมือนกันยังไงนะครับประวัติศาสตร์นั้นจะศึกษานะครับเรื่องราวของมนุษย์จากหลักฐานที่เป็นลายลักษณ์อักษรและหลักฐานประเภทอื่นๆรวมถึงการบอกเล่าแล้วนำมาศึกษาวิเคราะห์เรียบเรียงเป็นเรื่องราวนะครับส่วน โบราณคดีนะโบราณคดีเป็นการศึกษา เกี่ยวกับพฤติกรรม นะเรื่องราวและพฤติกรรมของมนุษย์ในอดีตนะจากโบราณสถานโบราณวัตถุศิลปะวัตถุที่มนุษย์ได้สร้างไว้และยังคงหลงเหลือมาจนถึงปัจจุบันนำมาวิเคราะห์เปรียบเทียบเป็นเรื่องราว นะครับอ่ะนี่คือนะครับความแตกต่างของการศึกษาประวัติศาสตร์กับโบราณคดีนะครับ ปัจจุบันนะนัก ศึกษาประวัติศาสตร์ได้ใช้หลักฐานที่มากมายหลากหลายขึ้นจากในอดีตนะครับมากซะยิ่งกว่าหลักฐานที่เป็นลายลักษณ์อักษรหรือหลักฐานอื่นที่เคยใช้มานะครับหลักฐานอื่นๆที่ใช้ก็เช่นเป็นภาพถ่ายถ้ามีนะภาพถ่ายภาพยนตร์แถบวีดิทัศน์แผ่นวีดิทัศน์นะแถบบันทึกเสียงอย่างนี้เป็นต้นนะครับอ่า ยังไงก็ดีควรจะเข้าใจว่าความรู้ทางประวัติศาสตร์ที่น่าเชื่อถือนั้นนะ มีความถูกต้องนะครับมีที่มีความถูกต้องไม่ใช่ว่าเพียงใช้หลักฐานดังที่กล่าวมาแล้ว นะครับประวัติศาสตร์ที่มีความน่าเชื่อถือมีความถูกต้อง ไม่ได้ใช้หลักฐานตามที่กล่าวมาแล้วในการเขียนในการจดบันทึกต่างๆนะครับ ก็ยังมี วิธีการอีกประการหนึ่งนะครับก็คือการใช้วิธีการศึกษาที่เหมาะสมนะครับในการศึกษาเรื่องราวทางประวัติศาสตร์นั้นเราเรียกว่าวิธีการทางประวัติศาสตร์ใช้ในการค้นคว้าเรียบเรียงและก็นำเสนอเรื่องราวทางประวัติศาสตร์นั้นนะครับอ่ะ เรามาดูอีกหัวข้อหนึ่งนะครับ เรื่องของความสำคัญของประวัติศาสตร์นะความสำคัญของประวัติศาสตร์วิชาประวัติศาสตร์นั้นมีความสำคัญยังไง ในการเรียนรู้มีความสำคัญมากแบ่งออกเป็นห้าประการด้วยกันเดี๋ยวจะค่อยๆไล่เรียงไปนะครับ วิชาประวัติศาสตร์เป็นวิชาที่มีความสัมพันธ์กับศาสตร์แขนงต่างๆนะเช่นวิศวกรรมศาสตร์นะจะศึกษาในอดีตว่ามนุษย์ในอดีตนั้นนะครับมี หลักวิศวกรรมอย่างไร นะฮะกลไกต่างๆของเครื่องมือเครื่องใช้สิ่งประดิษฐ์ต่างๆนะครับใช้หลักการอะไรนะครับด้านสถาปัตยกรรมนะในอดีตนะครับ มีการก่อสร้างรูปแบบอย่างไรนะครับศิลปะที่ใช้ในการตกแต่งสถาปัตยกรรมเป็นรูปแบบไหนได้รับอิทธิพลมาจากอะไร เป็นเรื่องที่เกี่ยวข้องกับศาสตร์หลายๆเรื่องนะครับนิติศาสตร์นิติศาสตร์ก็เรื่องของการกฎหมายในสมัยโบราณนะครับเป็นอย่างไรนะครับมีการเขียนกฎหมายเพื่อควบคุมนะพฤติกรรมของประชากรของในอาณาจักรต่างๆอย่างไรนะครับรัฐศาสตร์เรื่องของการปกครองนะเป็นอย่างไรอย่างนี้เป็นต้นนะครับซึ่งประวัติศาสตร์นั้นศึกษาเกี่ยวกับศาสตร์เหล่านี้ด้วยเพราะฉะนั้นมันเกี่ยวข้องกับศาสตร์ต่างๆเยอะแยะมากมายเลยนะครับ ประวัติศาสตร์นั้นก็มีความสำคัญนะครับอย่างที่บอกไปห้าประการดังต่อไปนี้ประการแรกเลยก็ทำให้เรารู้ความเป็นมาเป็นไปของมนุษย์ในอดีตนะครับรู้ถึงความสำเร็จนะความผิดพลาดนะต่างๆความร่วมมือกันของมนุษย์ในการทำสิ่งใดสิ่งหนึ่งรวมไปถึงความขัดแย้งนะเกิดการสู้รบกันนะฮะการสร้างสรรค์นะสร้างสรรค์เทคโนโลยีสร้างสรรค์ภูมิปัญญาต่างๆนะครับหรือแม้แต่การทำลายอย่างนี้เป็นต้นทำให้เรารู้ความเป็นมาเป็นไปของมนุษย์ในอดีตนะครับนับเป็นการเรียนรู้ที่นะครับเป็นบทเรียนสำคัญเลยสำหรับการมองปัญหาในปัจจุบันเพราะอดีตเป็นบทเรียนมาแล้วเป็นบทเรียนให้ปัจจุบันว่าเราไม่ควรที่จะทำตามอย่างอดีตเพราะว่าจะเกิดผลเสียอย่างไรตามมานะครับเป็นบทเรียนมีค่าเลยสำหรับการใช้ชีวิตเป็นแนวทางต่อไปในอนาคตนะครับประการที่สองความสำคัญประการที่สองก็คือทำให้เรารู้รากเหง้าของความเป็นไทยนะครับ อย่างที่เราทราบกันดีแล้วว่าผืนแผ่นดินไทยที่เราอาศัยอยู่นั้นนะเดิมทีนั้นมีอาณาจักรต่างๆผลัดเปลี่ยนหมุนเวียนขึ้นกันมาครอบครองนะฮะมีอำนาจเหนือดินแดนแถบนี้เป็นจำนวนหลายอาณาจักรกันเลยทีเดียวนะครับทำให้เราทราบว่าอาณาจักรเหล่านั้นล้วนแล้วแต่เป็นบรรพบุรุษของเราทั้งสิ้นนะครับนะทำให้เราทราบว่าเขามีการเริ่มการตั้งถิ่นฐานอย่างไรนะมีการสร้างบ้านแปลงเมืองอย่างไรมีการทำสงครามขยายอาณาเขตเพื่อเสริมสร้างความมั่นคงอย่างไรนะครับซึ่งล้วนเป็นผลมาจากวีรกรรมและก็ความเสียสละของบรรพบุรุษในอดีตนะครับนอกจากจะทำให้เราเรียนรู้เกี่ยวกับความเป็นมาของชาติแล้วยังทำให้เรารู้ถึงความวิริยะอุตสาหะความเสียสละของบรรพบุรุษในอดีตนะครับในการก่อตั้งชาติไทยขึ้นมาอีกด้วยสำนึกรักนะครับ ภูมิใจในชาติของตนเองนะครับความสำคัญประการที่สามก็คือทำให้มนุษย์นั้นมีความละเอียดรอบคอบมีเหตุมีผลแล้วก็มีความคิดที่ดีเพราะว่ากระบวนการในการศึกษาประวัติศาสตร์นั้นนะครับหรือเราจะเรียกง่ายๆว่าวิธีการทางประวัติศาสตร์นะส่งเสริมให้มนุษย์นั้นเกิดการใฝ่รู้นะเกิดการตั้งคำถามทำไมถึงเป็นแบบนี้มีเหตุผลอะไรมีเหตุการณ์อย่างไรจึงมีเหตุการณ์อย่างนี้ตามมานะครับทำให้เรามีความคิดที่ละเอียดรอบคอบมีเหตุมีผลนะครับ อ่ามีการรู้จักการตั้งคำถามการค้นคว้าหาคำตอบจากคำถามที่เราตั้งขึ้นมาโดยอาศัยศึกษาจากหลักฐานประเภทต่างๆด้วยความละเอียดรอบคอบแล้วก็พิจารณาวิเคราะห์ข้อเท็จจริงต่างๆว่ามีเหตุมีผลถูกต้องเพียงใดนะครับ ต่อมานะครับ ความสำคัญประการที่สี่นะครับก็คือให้บทเรียนทางจริยธรรมนะครับเพราะว่าประวัติศาสตร์นั้นแสดงให้เห็นถึงผลของการทำความดี ความชั่วทำดีได้อย่างไรทำความชั่วได้อย่างไรผู้ที่รับความผู้ที่ทำความดีก็ได้รับการยกย่องส่วนผู้ที่กระทำความชั่วนั้นก็ถูกประณามจากสังคมนะครับไม่ว่าเวลาจะล่วงเลยไปเพียงใดก็ตามนะฮะจะถูกจารึกไว้ในประวัติศาสตร์เลยใครดีใครชั่วนะครับ อ่ะต่อมาประการสุดท้ายนะครับความสำคัญของประวัติศาสตร์ประการสุดท้ายก็คือทำให้เข้าใจความแตกต่างของอารยธรรม นะฮะ อย่างที่ครูบอกไปเมื่อกี้นี้ว่านะครับดินแดนแถบนี้มีอาณาจักรนะผลัดเปลี่ยนหมุนเวียนขึ้นครองแล้วก็มีอำนาจเหนือดินแดนแถบนี้เนี่ยหลากหลายอาณาจักรเลยทีเดียวนะครับแล้วเราก็รับเอาอารยธรรมเหล่านั้นนะเข้ามา ผสมผสานนะครับจนกลายเป็นวัฒนธรรมเป็นภูมิปัญญาสืบทอดกันมาจนถึงทุกวันนี้นะครับทำให้เราได้เรียนรู้นะครับ ได้มองเห็นถึงพัฒนาการของผู้คนในภูมิภาคนี้นะซึ่ง ล้วนแล้วแต่มีความแตกต่างกันตั้งแต่อดีตจนถึงปัจจุบันเช่นความแตกต่างกันทางด้านของศาสนา เชื้อชาติศาสนาภาษาวัฒนธรรมก็ต่างกันนะครับความคิดการกระทำก็ต่างกันนะครับดังนั้นผู้ที่เรียนศึกษาประวัติศาสตร์จึงต้องเป็นคนที่มีใจกว้างนะใจกว้างนะยอมรับ ความคิดเห็นที่มันแตกต่างนะครับ ใจกว้างยอมรับความคิดเห็นที่แตกต่างบางทีนะฮะเราก็ต้อง ยอมรับในหลักฐานใหม่ๆที่เขาอาจจะเสนอมาอย่างเงี้ยนะเออหลักฐานเก่าที่เคยอ้างอิงอาจจะตกไปเพราะมีหลักฐานใหม่ที่ มีน้ำหนักน่าเชื่อถือมากกว่านะครับ ก็ต้องยอมรับความคิดเห็นที่แตกต่างด้วยนะครับ นะอ่ะต่อไปนะครับ วิธีการทางประวัติศาสตร์นะที่เราพูดถึงกันนะฮะก็มีทั้งหมดห้าขั้นตอนนะครับมีห้าขั้นตอนนะฮะก่อนที่จะไปถึงห้าขั้นตอนเรามาดูกันสิว่านะครับ มันมีความหมายนะและความสำคัญอย่างไรอ่ะมาดูความหมายของวิธีการทางประวัติศาสตร์กันก่อนนะฮะ วิธีการทางประวัติศาสตร์นั้นเป็นขั้นตอนหรือวิธีการที่นักประวัติศาสตร์หรือผู้ที่ศึกษาทางด้านประวัติศาสตร์ใช้เพื่อศึกษาค้นคว้าเรียบเรียงเหตุการณ์ทางประวัติศาสตร์จากหลักฐานต่างๆเพื่อให้ได้ข้อมูลที่มีความถูกต้องและชัดเจนมากที่สุด นะครับนี่คือความหมายของวิธีการทางประวัติศาสตร์อ่ะ ต่อมานะครับ ความสำคัญของวิธีการทางประวัติศาสตร์นะฮะ มีความสำคัญอย่างไงวิธีการทางประวัติศาสตร์ บอกว่ามีความสำคัญมากเพราะทำให้เรื่องราวทางประวัติศาสตร์มีความถูกต้องเที่ยงตรงสมบูรณ์และน่าเชื่อถือนะครับนี่คือความสำคัญของวิธีการทางประวัติศาสตร์ทำให้ประวัติศาสตร์มีความถูกต้องเที่ยงตรงสมบูรณ์และน่าเชื่อถือมากที่สุดนะครับเอาละครับนักเรียนนะฮะ คราวนี้เราไปดูห้าขั้นตอนของวิธีการทางประวัติศาสตร์กันนะครับนะขั้นตอนที่หนึ่งนะครับก็คือ ขั้นตอนการกำหนดหัวเรื่องที่จะศึกษาเราสนใจประเด็นไหน นะครับเลือกประเด็นนั้นขึ้นมานะครับ เลือกประเด็นนั้นขึ้นมาเลือกประเด็นหรือเหตุการณ์ที่เราอยากรู้ นะครับขึ้นมา หลังจากนั้นนะครับก็ไปสู่ขั้นตอนที่สองก็คือขั้นตอนการรวบรวมหลักฐานนะครับเมื่อเราได้หัวข้อแล้วเราก็ไปรวบรวมหลักฐานที่เกี่ยวข้องกับหัวข้อหรือหัวเรื่องที่เราจะศึกษานั้นเอาหลักฐานที่เกี่ยวข้องนะครับกับหัวข้อหรือหัวเรื่องที่เราจะศึกษานั้นทั้งหลักฐานชั้นต้นและหลักฐานชั้นรองนะครับ เมื่อได้หลักฐานมาแล้วไปสู่ขั้นที่สามครับ ประเมินคุณค่าของหลักฐานที่เราได้มาว่า หลักฐานใดมีความสำคัญควรแก่การเชื่อถือนะครับการวิเคราะห์และก็ประเมินหลักฐานนะครับก็มีอยู่สองวิธีนะครับก็คือการประเมินภายนอกนะครับการประเมินภายนอกเป็นการประเมินหลักฐานจากสภาพที่ปรากฏภายนอกว่าเป็นของแท้หรือเปล่าบางทีหลักฐานที่ได้มาอาจจะไม่ใช่ของจริงก็ได้ นะฮะถูกต้องตามยุคตามสมัยหรือเปล่าเช่นกระดาษเหล่านั้นเก่าถึงยุคไหมเป็นของจริงหรือเปล่าสมัยนั้นมีกระดาษใช้หรือยัง อ่าพิจารณาอย่างนี้เป็นพิจารณาอย่างนี้เป็นต้นนะครับ ประการที่สองก็คือการประเมินภายในนะการประเมินภายในนะครับเป็นการประเมินหลักฐานว่าถูกต้องทั้งหมดหรือไม่เช่นการกล่าวถึงตัวบุคคล ถูกไหมกล่าวถึงสถานที่ถูกไหมเหตุการณ์ว่าถูกต้องหรือเปล่ามีจริงในยุคนั้นหรือไม่หรือไม่นะฮะสำนวนภาษาที่ใช้นะครับเป็นภาษาที่ใช้ในสมัยนั้นจริงๆหรือไม่ อันนี้สำคัญเลยการประเมินคุณค่าของหลักฐานถ้าเราประเมินผิดพลาดหลักฐานเท็จเราบอกว่าเป็นหลักฐานจริงเพราะฉะนั้น นะครับเราก็จะ เอาหลักฐานที่ไปใช้เนี่ยมันก็จะคลาดเคลื่อนผิดพลาดไปจากความเป็นจริงนะฮะต่อมาเมื่อผ่านขั้นตอนการประเมินคุณค่าของหลักฐานแล้วนะครับ ก็ไปสู่ขั้นที่สี่ก็คือการวิเคราะห์สังเคราะห์แล้วก็จัดหมวดหมู่นะครับนำข้อเท็จจริงที่ผ่านการวิเคราะห์มารวบรวมนะครับมาจัดเป็นหมวดหมู่นะครับเป็นขั้นตอนที่ต่อจากการรวบรวมนะครับอ้าวขออภัยเป็นขั้นตอนที่ ต่อจากการประเมินคุณค่าของหลักฐานนะครับวิเคราะห์ให้เรียบร้อยนะครับ แล้วก็ เอามาแยกประเภทเรียงเหตุการณ์ลำดับก่อนหลังความสำคัญของข้อมูลนะแล้วทำการสังเคราะห์ก็คือการจัดเหตุการณ์เรื่องเดียวกัน เหตุการณ์เกี่ยวข้องสัมพันธ์กันนะจัดเอาไว้ด้วยกันนะศึกษาความต่อเนื่องความเปลี่ยนแปลงของเหตุการณ์นั้นตลอดจนปัจจัยต่างๆที่มีความสำคัญต่อเหตุการณ์นั้นๆด้วยนะครับ สุดท้ายนะครับขั้นตอนที่ห้าก็คือเรียบเรียงหรือการนำเสนอเป็นการเรียบเรียงข้อมูลที่เราได้ศึกษาค้นคว้าวิเคราะห์และสังเคราะห์มาแล้วนำมาเสนอข้อมูลในลักษณะที่เป็นการตอบหรือเป็นการอธิบาย ความอยากรู้ของเราที่เราเลือกไว้ในขั้นตอนแรกนะครับนะฮะ ตลอดจนความรู้ใหม่ๆที่อาจจะเกิดขึ้นมาความคิดใหม่ๆที่ได้จากการศึกษาค้นคว้านะครับ ทำออกมาในรูปแบบของการเขียนรายงานนะฮะอย่างมีเหตุมีผลนะครับ การศึกษาประวัติศาสตร์ด้วยขั้นตอนหรือวิธีการทางประวัติศาสตร์ดังที่กล่าวมาแล้วนั้นทำให้ประวัติศาสตร์เป็นเรื่องราวของการสืบสวน ค้นคว้าวิเคราะห์อย่างมีหลักเกณฑ์ มีเหตุมีผลมีหลักฐานอ้างอิงประกอบ ซึ่งคล้ายกับวิธีการทางวิทยาศาสตร์ ยังไงก็ดีวิธีการทางประวัติศาสตร์ทำได้เพียงการคิดทบทวนในขั้นตอนต่างๆของวิธีการทางประวัติศาสตร์เท่านั้นนะครับไม่สามารถทำให้เหตุการณ์เกิดขึ้นจริงได้อีกครั้งเหมือนกับการทดลองวิทยาศาสตร์นะเพราะเหตุการณ์ทางประวัติศาสตร์นั้นมันสามารถเกิดได้เพียงครั้งเดียวเท่านั้นนะครับนักเรียนนะฮะอ่ะสำหรับในชั่วโมงนี้นะครับก็คงจะต้องจบลงที่ขั้นตอนของวิธีการทางประวัติศาสตร์ทั้งห้าขั้นตอนเท่านี้ในชั่วโมงต่อไปนะครับนักเรียนเราจะมาพบกันอีกหัวข้อหนึ่งยังอยู่ในหน่วยการเรียนรู้ที่สองนะครับเรื่องวิธีการทางประวัติศาสตร์อยู่แต่เราจะมาอยู่กันในอีกหัวข้อหนึ่งก็คือลักษณะประเภทและแหล่งที่มาของหลักฐานทางประวัติศาสตร์ไทยนะครับว่ามีอะไรบ้างถ้าอย่างนั้นเดี๋ยวเรารออดใจไว้นะครับเรียนในชั่วโมงต่อไปนะครับสำหรับในชั่วโมงนี้ก็ต้องกล่าวคำว่าสวัสดีแล้วพบกันใหม่ครับ